FUN FOOD FIN นี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะ ทุกคนงานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นี้นะปะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าร้านดังเนี่ยมาครบเลยนะดีไซน์ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้างเนาะวันนี้เราตั้งใจมาหาของกินโดยเฉพาะเลยนะ ไปตะลุยกินกัน ร้านแรกนี่เลยเจ้าแม่หอยนางรม ฝั่งนี้ดีไซน์โคตรเกี๊ยวโคตรเกี๊ยว สนใจไหม โคตรเกี๊ยวนี่มีเกี๊ยวนึ่งเกี๊ยวทอดเดินดูก่อนงั้นอ่ะ นี่ไง เห็ดย่างไต้หวันโอ้โหของกินเยอะมากอันนี้อะไรเนี่ยห่อหมกทะเล ฝั่งนี้โอ้โห เขาบอกว่ามีร้านดังมามากกว่า60 ล้านเลยนะ วันนี้ไม่รู้ใครมาเนาะ เมื่อกี้เราลืมดูป้าย เอาวันนี้ไม่มาเหรอวัน แข่งอะไรวันนี้ประกวดหรือว่าแข่งอะไรนะ แข่งอะไรลูก
แข่งประกวด
ประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ประกวดอะไรนะแม่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็ของดองดีไซน์อยากกินไม่ใช่เหรอแซลมอนดองอ่ะ เฮ้ย เยลลี่นำเข้า <laughs> ว้าวเพียบเลย อ่ะ หิวน้ำ
งานมหกรรมอาหารทั่วไป
ใช่ใช่ประมาณนั้นคล้ายๆมหกรรมอาหารนั่นแหละ FUN FOOD FIN ไง หิวอ่ะ หิวหิวอันนี้อะไรเอ่ย โอเด้งปากแดง เฮ้ย น่ากิน ได้กลิ่นหมาล่า หมูปิ้งไส้ย่างสันปะคอย โอ้โห อันนี้อะไร เยอะมากของกินเยอะมาก กินอะไรดีของกินเยอะมาก ว้าวว้าวว้าวร้านเสื้อ กระเป๋านี่ gift shop อ่ะ กางเกง กางเกงกางเกงกางเกง แม่เพิ่งสั่งไปเมื่อวาน <laughs> เฮ้ยถูกอ่ะ200เอง เฮ้ย ราคาเท่ากับที่สั่งไปเลยอ่ะ นี่ก็259เอง ดูไหม ดูไหม
ก็ดูดิ
ดูไหมเออ ดูก่อน ทรายดูไหมดีไซน์ถ้าแม่ใส่แบบนี้มันจะเปิงไหมอ่ะ เนี่ย มันจะได้ไหม ลองสักตัวไหมไม่ได้เหรอ เนี่ยแบบเนี้ยแบบไหนสวย เอาแบบนี้หรือว่าเอาแบบเมื่อกี้ดี อันนี้มันจะอยู่บนเข่า หรือว่าจะแบบเมื่อกี้ดี ร้านเคสโทรศัพท์เยอะมากดีไซน์ เคสโทรศัพท์ร้านใหญ่มาก ไป อันนี้ก็อะไรอะเสื้อวินเทจ ฮะ พ่อดูเคสโทรศัพท์ อันนี้ก็กางเกงแบบนี้ ไป ไปดูเคสโทรศัพท์กัน โอ้โหได้แล้วเคสโทรศัพท์พ่อเป็นคนไปดูแต่ว่าคนที่ได้คือดีไซน์ <laughs> ไหนดูสิ นี่เหรอเคสโทรศัพท์ใหม่โอ้สีขาวไหนขอดูลายหน่อยลายยังไงขาวหรือสีใส
ขาว
อ๋อนี่เป็นลายแบบนี้ ในลายอันเก่าอ่ะ แม่ว่าลายอันเก่าสวยกว่าอีกแล้วลายอันใหม่อ่ะเทียบกันเทียบกัน คืออันเก่ามันยังมีลูกเล่นเนาะแต่อันใหม่มันเรียบไปนิดนึงเนาะแต่มันก็น่ารักอ่ะคนละแบบปะ ไปต่อหิวน้ำแล้วเนี่ยร้อนมากปะ โอ้พ่อซื้อขนมนะ ขนมตาล กล่องละ40นั่นไงป้ายราคานั่นไง นกกระทาหั่นร้อนๆนี่ของโปรดพ่อไม่ใช่เหรอว่าแล้วอะซื้อละดีไซน์ <laughs> เจอที่ไหนต้องซื้อเจอที่ไหนต้องแวะ <laughs> นี่ตอนนี้เป็นซอยเครื่องเล่น โอ้โหมีเยอะแยะเลย <laughs> มียิงปืนมีปลาโป่งมีอะไรเนี่ย ตักไข่โอ้ ดีไซน์ไม่สนแฮะมีปลาโป่งด้วย ดีไซน์ไม่สนเหรอ ไม่สนเหรอ
มันมีร้านอีก
<laughs> เนี่ยมีอยู่ปลาโป่ง อ้าวหมดแล้วมั้งอันนี้ซอยนี้ก็ถึงทางออกแล้วไม่ใช่เหรอทางที่เราเข้ามา นี่ร้านขายเสื้อ เออหมดแล้วมี2 ซอยแม่คิดว่ามี3 ซอยนี่ gift shop โอ้ย gift shop ร้านนี้ใหญ่อยู่ เฮ้ยนี่ไงร้านขายอดีตดูไหม ลองดูซิมีขนมอะไรไหมร้านขายอดีตนะทุกคนนี่เป็นขนมยุคเก่าๆขนมโบราณ ขนมที่ สมัยแม่เด็กๆ อันนั้นอะไรลูก
น้ำเลอโพชั่น
เหรอเนี่ยเหรอน้ำ Love Potion เหรอปกติมันมีกี่สีกี่รส
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ Fruity Pop เฮ้ยมีหมึกกรุบด้วยดีไซน์มาดีไซน์มารอบที่แล้วเราไปเจอที่ตลาดนัดถนนคนเดินกับฝรั่งลืมซื้อ <laughs> เอารสใหม่ มีกี่รสอะรสใหม่มี2 รสใช่ไหม รสใหม่มี3 รสเลยเหรอ อ๋อโอเคเอา3 รสเลยเอารสใหม่ทั้ง3 รสโอเคอ่ะมีอะไรอีก โอ้โหนี่นะทุกคน ใครเคยกินแล้วบ้างนี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีนี่น้ำจิ้มงาแล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่โอ้โห3 รสเลยไปเดี๋ยวเราจะซื้อไปชิมกันนะไปลองกัน รอบที่แล้วเรากินเป็นรสปูผัดผงกะหรี่ไปแล้วอีก2 รสยังไม่เคย อ่ะมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเหรอโอเคปะจ่ายตั้ง ชุดนอนน่ารักอ่ะ <laughs> นี่โอ้โห แล้วก็ถัดมานิดนึงก็เป็นโซนของกินอีกแล้วปะ ของกินเยอะมากทะเลดอง เกี๊ยวซื้อน้ำอะไรอะลูกเอาสิ น้ำลำไยหรือว่าโค้ก โค้กยังไม่เจอเลยอุ้ยนี่ไงเฟรนช์ฟรายกับขนมเหรียญ แต่ว่ามีคนเต็มร้านอันนี้ก็ corn dog ชีส ถังหูลู่
Slurpee โค้กหรือด้านหน้า
ก็แล้วแต่หนูเลยหนูเป็นคนกิน นู่นไง Slurpee มีหลายสีอะน้ำเขียวไหมล่ะ ข้าวหมูทอด อันนี้อะปลาหมึก เกาลัดนกย่าง สปะทอดโดนัท ข้าวเกรียบปลา เนี่ย มีน้ำเขียวด้วยเอาไหมล่ะลูก เอาเขียวแล้วโค้ก เรือแดงเอาอะไร
จะน่าจะเอาโค้กดีกว่า
อ๋อโค้กวุ้นเหรอ โอเคปะ
อยากกินกับน้ำ
ดูดเลยใช่ไหมปะ อ๋อ นี่ไง มีโซนเครื่องเล่นอยู่ด้านนอกอีกนะนี่ดีไซน์โอ้โห แต่ว่าเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะเลยเพราะว่าฝนตกนู่นไง นู่นตรงนู้นมีชิงช้าสวรรค์มีอะไรมั่งอ่ะ มีระบายสี มีอะไรเยอะแยะเลยนะนี่ ตรงนี้ก็มีแบบนี้ แต่ว่าทางเละมากเราไม่ไปนะ <laughs> เรายังไม่ไปเขายังไม่เปิดด้วย ดีไซน์ซื้อโค้กวุ้น ได้แล้ว อร่อยไหม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง มีตรงแม่อันหนึ่ง อันนั้นรสอะไร
ไม่รู้
บาร์บีคิวปะ ไปดีไซน์ไปดูกัน เอาแบบไหนดี อันนี้มันคือทอดมันกุ้ง อันนี้คือทอดมันกุ้งแบบนี้ เอานี้ดีกว่า เอาเกี๊ยวดีกว่า เกี๊ยวทรงเครื่องไส้กุ้ง4 ชิ้น 50 9 ชิ้น 100 กุ้งล้วน6 ชิ้น 120 เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าพ่อกินกุ้งไม่ได้อยู่แล้ว นี่ได้แล้วโคตรเกี๊ยว ว้าว
เขียวๆคืออะไร
น้ำจิ้มสามรส ได้ไหม น้ำจิ้มแซ่บอยู่ อร่อย อร่อย นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ใครจะมาก็มาได้นะงานนี้นะเขามีถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกคนของกินเยอะมากร้านค้าเยอะมากเลยเนาะแต่ว่าบางร้านเนี่ยคือเราเคยกินแล้วใช่ไหมดีไซน์เราก็เลยแบบว่าชิมร้านที่เรายังไม่เคยกินนะนี่เลยไปตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย